สวัสดีค่ะทุกๆคน ในวันนี้วันจะพาทุกคนมาฝึกกับคำศัพท์คำนี้ค่ะ อ่านว่าเกกสะ เกกสะ แปลว่าธุระ หรือแปลว่าเรื่อง เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังฝึกอ่านภาษาพม่า หรือให้ความสนใจกับการอ่านภาษาพม่า เราจะรู้สึกแปลกๆกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าคำซ้อนในภาษาพม่าค่ะ ทุกคนสามารถไปเรียนรู้วิธีการอ่านคำซ้อนนะคะ ในคลิป การอ่านภาษาพม่าขั้น Advanced ได้ที่ช่อง YouTube Page วันพาพูดภาษาพม่าได้เลยค่ะ ในคลิปนั้นนะคะ วันได้สอนวิธีการอ่านคำซ้อนในภาษาพม่าอย่างละเอียดเลย ขอบอกเลยว่าไม่ยากค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะอ่านได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะ เป็นคลิปที่สอนละเอียดนะ ทุกคนสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ เราจะเก่งภาษาพม่ายิ่งขึ้นเลยค่ะนะคำนี้อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่านว่าเกกสะแปลว่าธุระหรือแปลว่าเรื่อง เวลาเราจะแปลภาษาไทยเราก็จะแปลให้สอดคล้องกับการพูดของคนไทยนะคะหลังจากนั้นเราจะเอาคำศัพท์คำนี้ค่ะ มาฝึกแต่งเป็นประโยคนะคะ ประโยคที่1ค่ะ อ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ แอดดามีนเกกสะมะโคปูนะ แอดดาคำนี้ค่ะ แปลว่าอันนี้ มีนนะ มีนแปลว่าเธอก็ได้ แปลว่ามึงก็ได้นะคะ หรือแปลว่าเองก็ได้นะในคลิปนี้เราก็จะพูดแบบสุภาพหน่อยนะคะ ก็คือเธอนะ เกกสะแปลว่าธุระ หรือแปลว่าเรื่องค่ะ มาโคบู มาโคบู แปลว่าอะไรคะ มาโคบู แปลว่าไม่ใช่ค่ะ ประโยคภาษาพม่าส่วนใหญ่จะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันแปลนะ แอดดามีนเกกซะมาโคบู อันนี้ทำไมคะ ไม่ใช่เรื่องของเธอ หรือเราจะแปลว่า อันนี้ไม่ใช่ธุระของเธอก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราใส่อินพุตเข้าไปแล้วว่ารูปร่างหน้าตาประโยคทำนองนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อของคนอื่นก็ได้ด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของสยามะวัน อันนี้ไม่ใช่เรื่องของครูวันนะคะ <laughs> บางทีครูเข้าไปยุ่งใช่ไหม แล้วเราอยากจะพูดแบบเบาๆนะคะ ไม่อยากด่าคุณครูนะ ก็อาจจะพูดอ้อมๆว่า อันนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณครูวันนะ เราก็เปลี่ยนตำแหน่งนี้ค่ะ จากมีนนะคะ เป็นสยามะวันนะ หรือจะเป็นอัมมาอโก ใครก็ได้นะคะ เราก็เอาตำแหน่งนี้เปลี่ยนเป็นชื่อของคนคนนั้นค่ะนะฝึกออกเสียงอีกครั้งหนึ่ง แอดดามีนเกซะมาฮอบูอันนี้ไม่ใช่เรื่องของเธอค่ะ เรามาฝึกประโยคที่2กันต่อนะคะ ประโยคนี้กาดอกจันเลยนะ อยากให้ทุกคนจำได้และใช้เป็นค่ะ แอดดามีเนมาสายบูแอดดามีเนมาสายบู คนเมียนมาใช้บ่อยมากๆค่ะ แอดดาแปลว่าอันนี้เนาะมีนนะคะ เธอ มึงนะคะ เองก็ได้นะ แน่ แน่คำนี้ค่ะ แปลว่ากับ ก็ได้ แปลว่าโดยก็ได้ค่ะ แปลว่าด้วยก็ได้นะคะ มาสายบู มาสายบู ใครรู้บ้างนะคะ มาสายบูนะ สายคำนี้ค่ะ แปลว่าร้านก็ได้ด้วยค่ะ ที่อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ กาดอกจันนะ ประโยคนี้เลย เพราะว่าถ้าเราแปลตรงตัวมันจะไม่ได้ความหมายค่ะ ประโยคนี้เป็นโครงสร้างนะคะว่าไม่เกี่ยวกับเธอนะ จุดจุดจุดแน่มาสายบูนะ จุดจุดจุดแน่มาสายบู ถึงแม้ว่าสายจะแปลว่าร้านนะคะ นะ เป็นอีกความหมายหนึ่งที่แปลว่าร้านก็ได้ แต่ในโครงสร้างนี้มันไม่มีความเกี่ยวพันกับคำว่าร้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนพูดทั้งประโยคให้ติดปากอีกครั้งหนึ่งนะ จุดจุดจุดแน่มาสายบู ไม่เกี่ยวกับใคร เราก็เอาชื่อคนนั้นมาใส่ตำแหน่งนี้นะคะ โอเคไหม อันนี้ไม่เกี่ยวกับสยามะวันนะ แอดดาสยามะวันแน่มาสายบู เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่เอนะคะ แอดดาอัมมะเอแน่มาสายบู เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่ A พี่ B พี่ C นะคะ หรือน้อง A น้อง B น้อง C เราก็เปลี่ยนตำแหน่งนี้เป็นชื่อของคนนั้นนะคะ แต่ที่สำคัญทุกคนจะต้องฝึกใช้โครงสร้างนี้ให้คล่องๆนะ จุดจุดจุดแน่มาสายบูนะ ประโยคที่2อ่านพร้อมกันอีกครั้งค่ะ แอดดามีนแน่มาสายบู อันนี้ไม่เกี่ยวกับเธอ เมื่อเรามี input นะคะ ประโยคแม่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นค่ะ ประโยคต่อมานะคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับเธอนะ เรื่องนี้เกี่ยวกับเธอ ဒီကိစ္စမင်းနဲ့ဆိုင်တယ်ဒီကိစ္စမင်းနဲ့ဆိုင်တယ်ง่ายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะคะ ดีแปลว่า นี้นะคะ เกกสะนะ เกกสะแปลว่าธุระก็ได้ หรือแปลว่าเรื่องก็ได้ ดีเกกสะธุระนี้ ဒီကိစ္စเรื่องนี้ก็ได้นะคะ မင်းနဲ့ဆိုင်တယ် เรื่องนี้เกี่ยวกับเธอนะ ဒီကိစ္စမင်းနဲ့ဆိုင်တယ် ဒီကိစ္စဆရာမวันနဲ့ဆိုင်တယ် เรื่องนี้เกี่ยวกับคุณครูวันค่ะ ประโยคที่ 4 ค่ะ ฝึกประโยคบอกเล่าแล้วนะคะ เราจะมาฝึกประโยคปฏิเสธบ้างนะ เราก็จะเอามะจุดจุดจุดบูเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่เราจะมาวางไว้ตรงไหนล่ะ เราก็ต้องมารู้จักประโยคแม่ก่อนนะคะ เขาวางแบบนี้ค่ะ ဒီကိစ္စမင်းနဲ့မဆိုင်ဘူးนะ ဒီကိစ္စမင်းနဲ့မဆိုင်ဘူး เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอ ง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ประโยคต่อมาค่ะ ประโยคนี้ก็น่าสนใจนะคะ ธุระนี้สำคัญ เรื่องนี้สำคัญนะคะ ให้พูดแบบนี้ค่ะ ဒီကိစ္စအရေးကြီးတယ်นะคะ ทุกคนไฮไลท์เลยนะ အရေးကြီးတယ်นะ แปลว่าสำคัญค่ะ สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากพูดว่าธุระนี้สำคัญนะ ဒီကိစ္စအရေးကြီးတယ် ဒီကိစ္စအရေးကြီးတယ် หลังจากนั้นเราเรียนประโยคบอกเล่าแล้วก็มาฝึกการวางรูปประโยคปฏิเสธ เรารู้อยู่แล้วว่าการพูดประโยคปฏิเสธเราจะใช้มะจุดจุดจุดบู มะจุดจุดจุดบูเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เราก็จะต้องเรียนรู้ว่าคำคำนี้จะวางตำแหน่งไหนนะคะ การวางมะจุดจุดจุดบูนะคะ ไม่เหมือนกัน คำนี้ก็จะวางแบบนี้ อีกคำหนึ่งก็จะวางแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนต้องท่องจำหรือฟิกตลอดนะคะ ให้เราฝึกแต่ละคำนะคะ ฝึกพูดคำคำนั้นบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะจำได้ค่ะนะ ประโยคที่ 6 ค่ะ ถ้าเราอยากพูดว่าธุระนี้ไม่สำคัญ ไม่สำคัญต้องพูดว่า အရေးမကြီးဘူးนะ အရေးမကြီးဘူး แยกเขาออกมานะคะ เดิมพูดว่า အရေးကြီးတယ် แปลว่าสำคัญ ถ้าพูดว่าไม่สำคัญนะคะ แยกเขาออกมาเป็น အရေးမကြီးဘူး အရေးမကြီးဘူးนะ ประโยคเต็มๆค่ะ ธุระนี้ไม่สำคัญ เรื่องนี้ไม่สำคัญ พูดพร้อมกันค่ะ ဒီကိစ္စအရေးမကြီးဘူး ဒီကိစ္စအရေးမကြီးဘူး ประโยคที่ 7 นะคะ ก็อยากจะพาทุกคนมาฝึกประโยคคำถามด้วยค่ะ ประโยคนี้พูดบ่อยมากๆเลยเนาะ คนไทยก็พูดบ่อยนะคะ มีธุระอะไรนะ บาเกกซะชิโลแลนะคะ บาเกกซะชิโลแลนะ เวลาเราฝึกพูดประโยคคำถามนะคะ เราก็ต้องดูว่าคำว่าอะไรเนี่ยนะ มันคือ WH question ก็คือคำว่า what ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องขึ้นต้นด้วยบ่าและลงท้ายด้วยแลค่ะนะ ขึ้นต้นด้วยบ่าและลงท้ายด้วยแลนะคะนะ พูดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีธุระอะไรนะคะ บาเกกซะชิโลแล บาเกกซะชิโลแลนะคะ บางประโยค ยกตัวอย่างรูปแบบสไตล์ประโยคแบบนี้นะคะ ถ้าเราแปลทุกคำเนี่ยมันจะไม่ได้ความหมายนะคะ บางครั้งเราก็ต้องยอมนะคะ ยอมฝึกประโยคอัตโนมัติ ฝึกจำประโยคอัตโนมัติว่าคนเมียนมาเขาพูดแบบไหนนะคะ เราก็พูดทั้งประโยคตามเขาได้เลยค่ะเดี๋ยวพูดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีธุระอะไร บาเกกซะชิโลแล บาเกกซะชิโลแลนะคะ แล้วทุกคนอย่าลืมฝึกนะคะ วันละนิดวันละหน่อย ในวันนี้ฝึกแค่ 7 ประโยคสั้นๆเองนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปเรากลับมาเจอกันต่อค่ะ ตา ตาตา